เรื่องเริ่มต้นที่บ้านไทยริมน้ำในชนบท กะทิ เด็กหญิงวัย 9 ขวบ ใช้ชีวิตเรียบง่ายกับตากับยาย และลุงป้าน้าอาในครอบครัวที่อบอุ่น บรรยากาศเต็มไปด้วยธรรมชาติ เรือหางยาว เสียงจักจั่น ไอแดดอ่อนๆ กับเสียงหัวเราะของเด็กน้อยที่ไม่เคยรู้ว่าตัวเองขาดอะไร วันหนึ่ง มีจดหมายจากแม่ของกะทิ ส่งมาจากโรงพยาบาลในกรุงเทพ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่กะทิได้รู้ว่า แม่ของเธอยังมีชีวิตอยู่ ตายายจึงพากะทิเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อไปพบแม่ ซึ่งตอนนี้ป่วยหนัก และใช้ชีวิตอยู่ในบ้านเงียบๆ ริมทะเล บ้านแม่อยู่ติดทะเล มีเสียงคลื่น มีลมแรงๆ และมุมสงบที่ทำให้หัวใจอ่อนโยน กะทิพบแม่ คือหญิงสาวหน้าตาอ่อนโยน ผู้พูดน้อย แต่สายตาเต็มไปด้วยความรัก แม้แม่จะป่วยหนัก แต่ก็พยายามใช้เวลาสั้นๆ นั้นกับลูกอย่างดีที่สุด แม่เล่านิทานให้ฟัง แม่เล่าเรื่องในอดีตให้ฟัง แม่สอนให้กะทิยิ้ม แม้วันสุดท้ายจะมาถึง ในช่วงเวลานั้นเอง กะทิเริ่มรับรู้ความจริงบางอย่าง ทำไมแม่ถึงไม่เคยอยู่กับเธอ ทำไมต้องแยกกันอยู่ และเธอก็เริ่มตั้งคำถามถึงพ่อที่เธอไม่เคยรู้จัก ยายบอกว่า วันหนึ่ง ถ้ากะทิพร้อม กะทิจะได้รู้เอง ในวันที่ฟ้าใส คลื่นสงบ กะทิตื่นมาและพบว่าแม่ไม่ตื่นอีกแล้ว ไม่มีเสียง ไม่มีคำพูด ไม่มีอ้อมกอด มีเพียงลมทะเลอ่อนๆ ที่โอบเธอไว้แทนคำลา แม่จากไปอย่างสงบ แต่กะทิกลับไม่ร้องไห้ เธอเลือกยิ้ม เพราะแม่บอกไว้ว่า ให้ยิ้มเมื่อคิดถึงกัน หลังจากแม่จากไป กะทิกลับบ้านมาหาตายาย เธอเรียนรู้ว่าความรักมีหลายรูปแบบ และแม้จะสูญเสียแม่ไป แต่ก็ยังมีผู้คนที่รักเธออยู่รอบตัว เธอเริ่มเข้าใจว่า ความสุขไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เรามี แต่จากคนที่เราอยู่ด้วย ฉากสุดท้าย จดหมายถึงพ่อ กะทินั่งเขียนจดหมายฉบับหนึ่งถึงพ่อ ชายที่เธอยังไม่เคยรู้จัก พ่อคะ หนูชื่อกะทิ หนูคิดถึงแม่ค่ะ แต่หนูไม่เสียใจ หนูมีความสุขดี หนูอยากรู้จักพ่อค่ะ จดหมายนั้นถูกเก็บไว้ในกล่องไม้เล็กๆ พร้อมกับรูปถ่ายแม่